เรียบร้อยมาแล้วครับ นานิกของเรา หมายเดียวจ้า สวยงามครับ มิตรภาพสายตามจอก สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่เขื่อนนะครับผมแต่เป็นเขื่อนที่จังหวัดหนองคายนะครับเรียกว่าอ่างเก็บน้ำอะไรนะ น้ำทอนมากับพี่ทอสนะครับผมอ่างน้ำทอนต้องมากับพี่ทอสนะครับวันนี้พี่ทอสจะพาไปตีปลาช่อนถูกไหมครับ
ปลาชะโดครับ
เอาเหรอ <laughs> เตรียมแต่เหยื่อกบยางมาเนาะลงเรือยาวนะครับอ่ะพี่นิกนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสื้อไหมอะไรนะตำจอกเราไปไหน
ยังบริษัทครับ
<laughs>
<laughs> ลืมครับ
โอเคมาแบบฉุกเฉินนะครับผม
มาแบบฉุกเฉินครับแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับมาเลยครับ มีความเซียนและเงียนมาก
ตำหน้าตำหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานว่าวันนี้มีตัวมีแต้มไหมสำหรับอ่างเก็บน้ำใช่ไหม น้ำทอนที่ อะไรนะ อ่างน้ำทอนตอนบนมากับพี่ทอสนะครับผมจังหวัดหนองคายโอเค let's go
ทอดอยู่อีกแล้วปลาจิบปลาจิบปลาจิบ ปลาจิบปลาจิบ ทอดโดนแล้วครับทอดโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยใส่มีไซส์ครับมีไซส์ เรือความมีไซส์มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับ โอ้โหมีไซส์มีไซส์ ทอดโดนโอ้ยเหลือโอ้ย สวยครับสวย ขอแต้มที่สองอ้าวกว่าแล้วโอ้ย อย่าเลยนะ Cool Zaa กูจับตะวี <laughs> ท่าเดิมเลย เอาอีกแล้วโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยถู อยู่ทอดอยู่แล้วย้ำหน่อย ใสสวย ใสสวย โดนแล้วครับน้องทอดโดนแล้ว ใช้โลใช้โลใช้โล โอ้ย รอดแล้วทอด สวยงามครับสวยงาม
ผ่านไปแล้วนะครับช่วงเช้านะครับ ได้มา1แต้ม ฝีมือพี่ทอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตามดูช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม
ดู ชะดูชะดูชะดูปอกสามสี่ โอ้ย
ปลดล็อก ไม้ประคองมาแล้วตัว เปิดคลิปพอดี
รอดเบิดกันรอดตัวใหญ่ก็นี้แม่ก็บ่ได้
โอ้ การบักแห้งในบางหัน
สงสัยพ่อนะ โอ้บ่มีตู่เว้ย เอายำดู ฮะ เอา Cool Zaa อยู่แล้ว เอาไม่อยู่หวะ สงสัยเรามือเปิดกล้องกันวะ <laughs> เริ่มบันเทิงแล้ว ดูแล้วนี่ไง เฮ้ย
มาแล้ว แชมป์ปลาช่อนครับ แชมป์ปลาช่อนเรา
ยังประเคาะปะโด เอา
โอ้ โอ้สุดยอดครับสุดยอดนะครับ
โอ้ยน้ำแล้วเด้อน้ำแล้วเด้อ
ปลาอะไรนี่ปลาช่อนปลาเอาปลาโดเหรอ โอ
โอ้ยตายรุ่นนี้
้ <laughs> สุดยอดอีเลียนี่อันนี้ยอมครับอันนี้ยอมเดี๋ยวนะ ยอมครับ ยอมครับดูครับ ผมนึกว่าปลาช่อนนะที่แรกไม่ใช่ใช่ไหมปลาโดจริงๆด้วย
สงสัยยังดีวะนะ
ตัวนี้แล้วมันกัดผม
เอา
ไม่หรอกก็มันต้องพายเรือเอาไงขับเรือบ่แข่งน้ำ
เอ้ย Cool Zaa อยู่แล้ว
ชะโดชะโด คิดว่าโอ้
เอา
ชะโด
มีตัวใช่ไหมคุณว่า
นั่นไง Cool Zaa อยู่แล้ว Cool Zaa เอาแล้ว
เปิดคลิปเปิดคลิป
โอ้ยเบรกออกเบรกออก เบรกออกเบรกออกนี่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  Cool Zaa เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดเลย โอ้ใช้สวยโอ้ย Cool Zaa โดนแล้วครับโอ้โห รุ่นนี้ เอ้ย
ล็อกจ้า
ไซโล
ปลาช่อนไหม
ชะโด กัดเต็มดูดปุ๊บสงสารความเดียว ติดคลิปครับ
เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับน้ำทอนนะครับผมขึ้นอยู่ที่อำเภอโพตากถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาก็มาลงท่าเรือเราลงท่าเรืออะไรครับเมื่อเช้า ล่องแพบางกอกน้อยนะครับผมสภาพหมายก็งดงามนะครับตอนนี้ทุกคนก็ลอดแห้วกันหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับรอบ2เราไปพักทานข้าวกลับขึ้นมาโอเคครับติดตามชมผลงานใครจะรู้ว่าที่เขื่อนน้ำทอนนะครับมีน้ำตกนะครับผมตรงนี้เป็น Amazing นะครับถ้าเกิดใครอยากจะมาตีปลากระสูบนะครับนี่คือต้นน้ำนะครับผมพี่ทอสเรา พาเรามาถึง น้ำตกของอ่างเก็บน้ำทอนนะครับนี่ต้นน้ำนะครับผมนี่พี่นิกสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกเป็นไง หัวด้วน
หัวดวนเลยก็วันนี้ครับ เป็นวันที่ครบรถมากครับผมมิตรภาพสายตามจอครับหนึ่งครับผมอันดับแรกได้เลยทุกคนไม่แห้ว ได้คนละตัวสองตัวกันหมดแล้วก็มีการเสพบรรยากาศธรรมชาตินี่ครับดูครับผมโอ้โหนานๆจะมีทีอะครับผมแบบ ต้องบอกว่าผมมาน้ำทอนเนี่ย มาหลายปีมาก เข้าปีที่4แล้วมาทุกปีไม่เคยเจอตรงนี้เลยตรงนี้คือมันหน้าฝนก็คือน้ำมันไหลลงมาจากเขาแล้วแบบทำให้เกิดน้ำตกเนาะแล้วแบบ feel คนอะ feel คนที่แบบว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆมาพักผ่อนแล้วเรามาเจออย่างเงี้ยโอ้โหอยาก
ทำงาน
เอาไข่แช่น้ำอะไรประมาณนี้
โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปจิบเบียร์กัน
ไปเลย
ไปเลย
ได้ทั้งสองเครื่องไอโฟนมาเป็นอย่างนี้จะหักว่าแอนดรอย
ว้าย แตกสาว นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ข้ามน้ำตกนะครับข้ามลำธารนะครับผม น้ำเย็นฉ่ำมาก
เย็นเลยครับเย็น
เย็นเหมือนอะไร เหมือนเครื่องดื่ม
เย็นเหมือนเบียร์
มา ตอนนี้เรานั่งพักอยู่ที่ริมน้ำตกนะครับผมชื่อน้ำตกอะไรนะมีชื่อไหม
ชื่อว่าห้วยเม็กใหญ่ครับ
ห้วยเม็กใหญ่นะครับเป็นธารน้ำที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำน้ำทอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะล่องเรือกลับแล้วก็ตีชะโดนะครับตีจิบ ก็พอดีแหละครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วใช่ไหม
ประมาณ 17:52 น.
52 นาทีก็6 โมงแล้วครับเดี๋ยวเรานั่งเรือกลับไปถึงฝั่งก็พระอาทิตย์ตกพอดี นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับผมปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับทุกท่านที่เข้ามาตกปลาที่นี่ก็ไม่มีใครแห้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลา Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหน Cool Zaa จะพาออกหมายกดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้ ดูแล้วทอด อยู่
นานิกของเรา
แล้วครับหมายเดียวเลย
หมายเดียวจ้า มาถึงน้ำทอนแล้วมาดูไซส์กันนะครับว่าจะสักกี่กิโลนะครับผม
คอกครับคอก
นิกทาบอนะครับไม่ใช่นิกอามาโดนะ โอ้โหงดงามนะครับผม
มิเตอร์เจ็ด
งดงามนะ
โอ้ยไซโล
สวยงามครับ
รอบแรกของปีแล้วเนี่ย
สวยงามสวยงาม ที่ตัก
แรงดีว่ะแรงดี
แรงดีอยู่นะ เราต้องทำงานเป็นทีม
โอ้ยหลุด
โอ้ย
โอ้ย สวิงยังเดือดหลุดยังนั้นเลย ปัด โอ้
ว้าย ครูสายกับมั่วแต่ตะลึงอยู่ โทษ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทีเดียว